สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญมาก เรื่องหนึ่งเลยนะครับสำหรับคนทำวิจัย โดยเฉพาะนักศึกษาปอโท สายสังคมศาสตร์ ที่อาจจะแบบเอ่อไม่ค่อยคุ้นกับเรื่องสถิติ หรือระเบียบวิธีวิจัยเท่าไหร่
ค่ะ ใช่เลย
หัวข้อวันนี้คือ การเลือกตัวอย่างหรือ sampling นั่นเองครับ เราจะอิงจากหนังสือ Practical Research ของ Leedy กับ Ormrod ฉบับที่ สิบเอ็ด นะครับ มาลองดูกันว่าจะทำให้เรื่องยากๆ เนี่ยเข้าใจง่ายขึ้นได้ยังไง
ค่ะ เรื่องนี้เป็นหัวใจเลยนะคะ เพราะในการวิจัยส่วนใหญ่เราศึกษาทุกคนทุกอย่างไม่ได้อยู่แล้ว การเลือกใคร หรืออะไรมาศึกษาเนี่ยสำคัญมาก วิธีการเลือกนี่แหละค่ะ จะบอกเลยว่าผลวิจัยเราจะน่าเชื่อถือแค่ไหน
ครับผม เข้าใจเลย งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ว่าวิธีการเลือกตัวอย่างเนี่ยมันมีแบบไหนบ้างครับ เห็นในหนังสือเขาแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หลักๆ ก็มี สอง แนวทางใหญ่ ๆ เลย คือแบบที่ใช้ความน่าจะเป็นหรือ probability sampling กับอีกแบบคือไม่ใช้ความน่าจะเป็น non probability sampling ค่ะ
Probability sampling อันนี้คือยังไงนะครับ
อ๋อ probability sampling ก็คือ ทุกหน่วยหรือทุกคนในประชากรที่เราสนใจศึกษาเนี่ยค่ะ มีโอกาสที่จะถูกเลือกเข้ามาเป็นกลุ่มตัวอย่างเท่าๆกัน หรืออย่างน้อยเราก็รู้ว่าโอกาสเป็นเท่าไหร่ค่ะ
อืม ฟังดูดีครับ เหมือนเปิดโอกาสให้ทุกคนเท่ากัน แล้วมันมีวิธีทำยังไงบ้างครับในกลุ่มนี้
วิธีที่basic สุดเลยนะคะ คือ simple random sampling หรือการสุ่มอย่างง่าย อันนี้เหมือนจับฉลากเลยค่ะ ง่ายๆ เหมาะกับประชากรกลุ่มเล็ก ๆ ที่เรารู้เอ่อรู้จักสมาชิกทุกคนอยู่แล้ว
ครับครับ
แต่ถ้าประชากรมันมีกลุ่มย่อยๆ ที่ต่างกันชัดเจน เช่นเอ่อนักเรียนแยกตามชั้นปี หรือคนในบริษัทแยกตามแผนก เราอาจจะใช้ stratified random sampling ค่ะ คือเราแบ่งประชากรเป็นกลุ่มๆ หรือ strata ก่อน แล้วค่อยสุ่มจากแต่ละกลุ่มนั้นๆ
อ๋อ เข้าใจละ เหมือนกับว่าถ้าเราจะศึกษาความคิดเห็นนักศึกษาทั้งมหาลัย ใช่ไหมครับ ก็ต้องแบ่งตามคณะ ตามชั้นปี แล้วค่อยสุ่มจากแต่ละกลุ่ม เพื่อให้แน่ใจว่าได้ตัวแทนจากทุกกลุ่มจริง ๆ ไม่ใช่ได้แต่นักศึกษาปีหนึ่งมาหมด
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องเป๊ะเลย แล้วถ้าเราอยากให้สัดส่วนของกลุ่มย่อยในตัวอย่างเราเนี่ย มันสะท้อนสัดส่วนจริง ๆ ในประชากรด้วยนะคะ เช่น ถ้าประชากรจริงมีชาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หญิง สามสิบเปอร์เซ็นต์เราก็สุ่มมาให้ได้สัดส่วนประมาณนี้ อันนี้ก็จะเรียกว่า proportional stratified sampling ค่ะ
อืม อืม มีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ยังมีอีกนะคะ อย่างเช่น cluster sampling อันนี้เหมาะกับประชากรที่อยู่กระจัดกระจายมาก ๆ เช่นเราจะศึกษาคนทั้งจังหวัด เราอาจจะสุ่มมาแค่บางอำเภอ หรือบางตำบล แล้วก็ศึกษาทุกคนในพื้นที่นั้น ๆ ไปเลย
ครับ
หรืออีกอันคือ systematic sampling ค่ะ อันนี้คือเลือกแบบมีระบบ เช่น มีรายชื่อมา เราสุ่มจุดเริ่มต้นมาก่อน แล้วก็นับไปเรื่อย ๆ เลือกทุก ๆ สิบ คนหรือทุก ๆ ยี่สิบ คนแบบนี้ค่ะ
โอเคครับ โห Probability sampling นี่ดูดีมากเลยนะครับในทางทฤษฎี แต่ว่าในชีวิตจริง โดยเฉพาะงานวิจัยทางสังคมศาสตร์ที่มันซับซ้อนคนก็เยอะ การจะไปสุ่มแบบนั้นจริง ๆ อาจจะยากมากเลยทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำและแบบนี้มีทางเลือกอื่นไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ นั่นก็คือที่มาของกลุ่มที่ สอง non probability sampling ค่ะ แบบนี้คือนักวิจัยไม่สามารถการันตีได้แล้วว่าทุกคนจะมีโอกาสถูกเลือกเท่ากัน
อ่าฮะ แล้วมันมีแบบไหนบ้างครับที่ใช้กันบ่อย
ที่เจอบ่อยสุดๆ เลยก็น่าจะเป็น convenience sampling ค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วคือเลือกตามสะดวกเลย ใครอยู่ใกล้ ใครหาง่าย ใครให้ข้อมูลง่าย ก็เลือกคนนั้นเลยค่ะ เช่น เออไปยืนสัมภาษณ์คนที่เดินผ่านหน้าห้างตอนเช้า
อ๋อ อันนี้เห็นบ่อยเลยครับ เร็วดี แต่ก็คงเสี่ยงเหมือนกันใช่ไหมครับว่าจะได้คนที่ไม่ใช่ตัวแทนที่ดี
ใช่ค่ะ เสี่ยงมากเลยค่ะ อีกแบบคือ quota sampling อันนี้จะคล้ายๆ stratify คือเรากำหนดโควตาไว้ก่อนว่า อยากได้คนลักษณะแบบนี้กี่คน เพศนี้ อายุเท่านี้ อาชีพนี้กี่คน แต่ตอนเลือกจริงๆ ไม่ได้สุ่มนะคะ แค่พยายามหาคนให้ครบตามโควตาที่ตั้งไว้
อืม
สุดท้ายที่อยากพูดถึงคือ purposive sampling ค่ะ อันนี้นักวิจัยจะเลือกตัวอย่างโดยมีเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนมาก ๆ อยู่ในใจ เช่น ต้องการศึกษาผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้น ๆ โดยตรง หรือเลือกศึกษากรณีตัวอย่างที่คิดว่ามีความพิเศษหรือให้ข้อมูลเชิงลึกได้ดีมาก ๆ ค่ะ
ฟังดูแล้ว แต่ละวิธีก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะครับ แต่เหมือนจะมีกับดักซ่อนอยู่ ที่เราต้องระวังมาก ๆ เลยคือเรื่องของอคติหรือ bias ใช่ไหมครับ อันนี้แหละที่ดูจะอ๋อซับซ้อนขึ้นไปอีก มันคืออะไร แล้วมันเกิดจากอะไรได้บ้างครับเนี่ย
ใช่ค่ะ อคติหรือ bias เนี่ยคือปัจจัยอะไรก็ได้ที่มันทำให้ข้อมูลหรือผลการศึกษาของเรามันบิดเบือนไปจากความจริงค่ะ ซึ่งมันเกิดขึ้นได้หลายจุดมากเลยนะ
ครับ
อย่างแรกเลยคือ sampling bias เกิดจากตัวกลุ่มตัวอย่างที่เราเลือกมานั่นแหละค่ะ คือมันไม่ได้เป็นตัวแทนที่ดีของประชากรที่เราอยากศึกษาจริง ๆ เช่น ถ้าเราใช้สมุดโทรศัพท์เป็นฐานข้อมูลในการสุ่มตัวอย่างสมัยก่อนเนี่ย ก็จะพลาดกลุ่มคนที่ไม่มีโทรศัพท์บ้านไปเลย หรือคนที่ใช้แต่มือถือ
นึกภาพออกไหมครับ หรืออย่างที่คุยกันเมื่อกี้ การสำรวจออนไลน์ก็อาจจะได้แต่คนกลุ่มที่ใช้คอมใช้เน็ตคล่องๆหน่อย
ถูกต้องค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมี non-response bias อันนี้คือปัญหาจากกลุ่มคนที่เราเลือกมาแล้ว แต่เขาไม่ตอบ ไม่ให้ข้อมูล หรือเราติดต่อไม่ได้ค่ะ กลุ่มคนที่ไม่ตอบเนี่ย เขาอาจจะมีลักษณะบางอย่างที่ต่างจากคนที่ตอบนะคะ เช่น อาจจะการศึกษาน้อยกว่า ไม่พอใจมากกว่า หรือมีเหตุผลส่วนตัวบางอย่างที่ไม่สะดวกตอบ พอเป็นแบบนี้ ผลสรุปมันก็จะเอนเอียงไปทางกลุ่มคนที่ตอบเท่านั้นค่ะ
โอ้โห แค่คนไม่ตอบนี่ก็มีผลขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ยังมีอีกนะคะ เช่น instrumentation bias อันนี้เกิดจากตัวเครื่องมือที่เราใช้เก็บข้อมูลเอง เช่นคำถามในแบบสอบถาม มันอาจจะเขียนชี้นำคำตอบไปทางใดทางหนึ่ง หรือ response bias ที่ตัวผู้ตอบเองให้ข้อมูลที่ไม่ตรงความจริง อาจจะอยากให้ภาพลักษณ์ตัวเองดูดี หรือบางทีก็จำผิดพลาดไป
ครับ
Researcher bias ค่ะ คืออคติจากตัวนักวิจัยเอง ความเชื่อ ความคาดหวังของเราเนี่ย อาจจะส่งผลต่อการออกแบบ การเก็บข้อมูล หรือแม้กระทั่งการตีความผล โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้ค่ะ
โห ฟังทั้งหมดแล้วเนี่ย รู้สึกว่าการเลือกตัวอย่างกับการระวังเรื่องอคตินี่เป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจมากๆจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่ทำตามๆกันไป แต่มันคือการออกแบบการวิจัยเลย เพื่อให้ได้ความรู้ที่มันเอ่อใกล้เคียงความจริงที่สุด เชื่อถือได้ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ใช่เลยค่ะ การเข้าใจเรื่องพวกนี้ไม่ใช่แค่ช่วยให้เราทำวิจัยตัวเองได้ดีขึ้นนะคะ แต่ยังช่วยให้เราเวลาไปอ่านงานวิจัยของคนอื่นเนี่ย เราจะประเมินได้อย่างมีวิจารณญาณมากขึ้นว่า วิธีที่เขาใช้มันเหมาะสมไหม ผลที่ได้น่าเชื่อถือแค่ไหน เอาไปใช้อ้างอิงต่อได้กว้างขวางเพียงใด
ครับผม ทีนี้ผมมีประเด็นทิ้งท้ายให้เราลองคิดกันต่อนะครับ ในโลกแห่งความเป็นจริงของการทำวิจัยทางสังคมศาสตร์เนี่ยที่มันทั้งซับซ้อน ทั้งมีข้อจำกัดเยอะแยะไปหมดเลย นักวิจัยจะหาจุดสมดุลได้ยังไงครับ ระหว่างความพยายามที่จะสุ่มตัวอย่างตามหลักการเป๊ะๆแบบ probability sampling ที่บางทีมันก็ทำยากเหลือเกิน กับการต้องหันไปใช้ non probability sampling ที่อาจจะทำง่ายกว่า แต่ก็เสี่ยงเรื่องความเป็นตัวแทนมากกว่า เพื่อให้เราจะยังคงได้ข้อค้นพบที่มันมีความหมายและน่าเชื่อถือพอ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจพฤติกรรมมนุษย์และสังคมที่มันซับซ้อนมากๆได้อยู่ครับ